โอเค สวัสดีนะครับผม สวัสดีนะครับ วันนี้ยินดีต้อนรับสู่ช่อง BD-Service นะครับผม เดี๋ยวเรามา แก้อาการนะครับของตัวนี้กัน ตัวนี้เนี่ย มันยังมีอีกอาการหนึ่งที่ยังแก้ไม่ได้นะครับ ก็คือ อาการแรกของมันก็คือหน้าจอเนี่ยใช้การไม่ได้เลย แล้วก็จะเปลี่ยนก็คือง่ายๆเนาะจะเปลี่ยน แต่มันมาเจอปัญหาตรง มอเตอร์ความชันนะครับ มอเตอร์ความชันเนี่ยมันมีตัว VR อยู่ตัวหนึ่งที่ทำให้ตัว ระบบมันไม่สามารถกดขึ้นได้นะครับ กดขึ้นกดลงได้นะครับผมเพราะว่า VR มันเพี้ยน เดี๋ยวเรามาดูกันว่า วิธีการแก้นะครับ เบื้องต้นเลยเบื้องต้นนะวิธีการแก้ง่ายๆเบื้องต้นสำหรับหลาย ๆ ท่านที่อยากจะลองแก้ไขเองเบื้องต้นนะครับผมสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับผมเป็นของ Fair tech รุ่น ด้านข้างนะครับเขาจะมีบอกเลย ADT 150 นะครับ ADT 150 นะครับตัวนี้ ตัวไม่ใหญ่มากนะครับ เป็นลู่วิ่งที่ขาย ทางทีวี Direct ก่อนหน้านี้นะครับผมซึ่งทางทีวี Direct ก็ถือว่าขายดีพอสมควรเนาะเพราะว่า มันมีลู่วิ่งตัวเล็กตัวแรกๆนะครับ ที่มีขนาดนี้ขายนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน คือต้องบอกก่อนว่าตัวนี้ นานพอสมควรแล้วพอเราจะหาอะไรพวกนี้มันค่อนข้างยากนะครับ อันไหนที่แก้ได้ก็แก้ก่อนนะครับ แล้วก็อันไหนที่ผมแนะนำให้ลูกค้าสามารถแก้ไขเองเบื้องต้นได้ ผมก็จะแนะนำไปก่อนนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลายกไปยกมานะครับ หรือไม่ก็เสียค่าใช้จ่ายอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ เพราะว่าพวกนี้ อะไรมันเวลาจะหาแต่ละครั้งแต่ละชิ้นเนี่ยราคามันค่อนข้างแพงเนาะเพราะว่ามันเป็นสินค้าที่เฉพาะกลุ่มเนาะเป็นสินค้าเฉพาะกลุ่ม เพราะฉะนั้นเวลาเราจะหาเนี่ยเราก็จะโดนราคาต้นทุนที่มาค่อนข้างสูงนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเรามาเปิดตัวนี้ก่อนเลย โอเค ผมแก้ไปหลายรอบแล้วนะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าตอนพอเราดับเครื่องเนี่ยมันจะกลับมาใช้ได้อีกหรือเปล่าเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาสตาร์ทกัน เอาความชันเลยนะ ตอนนี้ความชันไม่สามารถกดขึ้นได้นะครับ พอไม่สามารถกดขึ้นได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมา ดูวิธีแก้กันนะครับอันนี้เบื้องต้น ถ้าแก้ไม่หายจริงๆเนี่ยก็คือแนะนำว่าจะให้ง่ายกับลูกค้าเลยก็ หามอเตอร์ความชัน เปลี่ยนใหม่ ไม่จำเป็นต้องมือหนึ่งก็ได้ครับ หามือสองที่ตามร้านทั่วไปที่เขามีเครื่องพวกนี้นะครับผมลู่วิ่ง ของเราเนี่ย ถ้าหากว่าสินค้าเนี่ยไม่ตรงรุ่นนะครับไม่ตรงรุ่นเนี่ยผมก็จะเทียบอะไรนะเพราะว่าต้องบอกเลยว่าปัจจุบันเนี่ยสินค้าเนี่ยเครื่องออกกำลังกายเนี่ยมาจากประเทศจีนคือต่างประเทศที่เดียวกันนะครับแต่ว่า หลายๆเจ้าหลายๆบริษัทเนี่ยไปนำเข้าแล้วก็รีแบรนด์ของตัวเองกันนะครับเป็นสินค้า OEM เพราะฉะนั้น มันจะมีโอกาสที่เราพอจะหาอะไรให้ลูกค้าได้นะครับผม โอเคนะครับ อันดับแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน เครื่องเปิดตั้งไว้ก่อนแบบนี้เลยเนาะ เดี๋ยวผมจะซูมไป จุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมใส่ไฟฉายดีกว่าเนาะ ดูว่ามันจะมองเห็นไหม อ่ะโอเค คาดหัว ไฟฉายไว้เนาะ จะได้มองเห็นถ้าเรา โอเคนะครับผมก็ เราก็ คลายน็อตตรงนี้ออกก่อนเนาะ เสร็จก็กดสลัก น็อตตัวนี้ออก โอเค ยกขึ้นยกลงนิดๆหน่อยๆนะครับผมเพราะว่ามันจะได้ ไม่ขัดกันอ่ะมันจะได้ดึงออกง่ายเนาะ โอเคพอเราถอดออกแล้วนะครับ ด้านในเนี่ย มันจะมีตัว เหล็กที่เป็นเกลียวนะครับ เราจะใช้วิธีการก็คือหมุนตัวนี้ หมุนตัวนี้ เดี๋ยวจังหวะนี้ถ้า ให้ดีนะครับกดสตาร์ทดู ก็ลองกดดูทีนะครับ เพราะเมื่อกี้เราหมุนไปนิดนึง เราอาจจะต้องหมุนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะ ตอบสนองหรือมันหมุนนะ โอเคตอนนี้ไม่หมุนนะครับกดไปที่3ก็หมุนต่อครับ โอเคตอนนี้มันมีปฏิกิริยาแล้วพอเราหมุนปุ๊บถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ามันจะหมุนเนาะมันจะหมุนแล้วมันจะทำงานแล้วเราก็รีบปล่อยก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวมาลองดู กันว่าสามารถกดได้หรือยัง เหมือนจะยังนะ เดี๋ยวผมลองกดไปที่4ดูนะว่ามันจะหมุนให้เราไหม พอมันหมุนแล้วก็ปล่อยเนาะ คือหมุนตรงเนี้ยจนรู้สึกว่ามันหมุนเนาะแล้วก็อย่าเพิ่งใส่นะครับเดี๋ยวเรา ลองกดดู โอเค มันหมุนแล้วครับตอนนี้ วันนี้มันทำงานได้แล้ว เรากดกลับดู โอเคกดขึ้นลงได้ทั้งขึ้นลงลงแล้วนะครับแต่ว่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอันนี้คือวิธีการแนะนำวิธีแก้ไข เบื้องต้นนะครับสำหรับลูกค้าที่ ไม่ใช่ช่างโดยตรงนะครับผมก็พยายามที่จะแบ่งปันนะครับทริคดีๆนะครับหรือว่าเทคนิคในการแก้ไขปัญหา ด้วยตัวลูกค้าเองนะครับผมก็ สามารถแก้ไขได้ด้วยตัวเองก็คือมันไม่ต้องไปไล่วงจรอะไรเยอะแยะมากมายนะครับก็คือระดับนี้ก่อนนะครับผมลองแก้ดูถ้าลึกกว่านี้เนี่ยโอเคมันต้องไล่วงจรเนาะพอต้องไล่วงจรปุ๊บอันนั้นต้องถึงมือช่างเพราะว่าเดี๋ยวมันจะลามปามนะครับมันจะลามไปจากที่เสีย1กลายเป็นเสีย2เสีย3งานเข้านะครับอันนี้เบื้องต้นนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมก็ฝากวิธีการแก้ไข วิธีการเช็ควิธีการซ่อมเบื้องต้นสำหรับมอเตอร์ความชันของรุ่น ADT 150 นะครับผมกับยี่ห้อ Fair tech นะครับ ต้องบอกก่อนว่าแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะครับเราวิธีการแก้ไขเนี่ยอาจจะแตกต่างกันนะครับผม โอเคเนาะก็ เดี๋ยวเราขอใส่กลับก่อน ตอนใส่กลับเนี่ย เราลดความชันให้เหลือศูนย์นะครับให้เหลือระดับต่ำสุดเลยนะครับ แล้วก็ หมุนสลักนี้นิดนึง เราหมุนไปให้สุดก่อนก็ได้ครับหมุนเข้าเนาะ ให้สุดก่อนแล้วก็ค่อยคลายออกมา โอเค ทีนี้ก็คลายออกมาครับ คลายออกมาเพื่อที่จะให้ได้ระดับในการ ใส่ สลักกลับเนาะ ยกขึ้นยกลงเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือวิธีการแก้เบื้องต้นนะครับลูกค้าสามารถแก้ไขด้วยตัวเองได้นะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับเราก็ถึง โอเคปิดไปครับ นะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันว่ามันทำงานได้แล้วหรือยัง โอเคเนาะ ดูตรง นี้ โอเคนะลุกแล้ว นี่นะ แล้วก็กดลง โอเค ถ้าดีเราเปิดฝาตั้งไว้ก็ได้นะครับเวลาเราจะทำการแก้ไขนะครับแล้วก็มันจะมีตำแหน่ง LED ของมันอยู่นะครับว่ามอเตอร์ความชัน ทำงาน หรือไม่ทำงานนะฮะ LED ลุก โอเคนะครับผมก็วันนี้ขอฝากวิธีแก้ไข การแก้ปัญหาความชันกดขึ้นลงไม่ได้ของ Fair tech รุ่น ADT 150 ไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมเผื่อมี ฝากแชร์ด้วยนะครับเผื่อมีเทคนิคดีๆที่ลูกค้าสามารถแก้ไขเองเบื้องต้นได้จะได้ไม่ต้องเสียเวลายกมาที่ร้านหรือจะได้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการซ่อมแก้ไขนะครับลูกค้าสามารถแก้ไขเบื้องต้นได้ผมก็จะได้นำเบื้องต้นไปนะครับถ้าได้ก็คือจบเสร็จงานลูกค้าก็สามารถปิดงานของตัวเองได้เลย โอเคนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณและสวัสดีครับ